สวัสดีครับเพื่อนๆชาว RO ทุกคนนะครับวันนี้นะครับวันที่ 13 พฤศจิกายนนะครับก่อนที่จะมีอัปเดตครั้งต่อไปนะครับก็มีกิจกรรมใหม่เนี่ยเพิ่มเข้ามาด้วยนั่นเองครับจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับผมสำหรับกิจกรรมในวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้นะครับก็คือกิจกรรมตัวนี้ครับผมเป็นตัว h o g r e h e n Redemption นะครับผมหรือว่ากิจกรรมไล่ตี NPC ตีบวกนั่นเองครับผมในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับเพราะว่ารอบที่เราจะมาให้ตีกันเนี่ยยังไม่ใช่ตอนเช้านี้นะครับผมกดมาที่อะไรเอ่ยเลยนะครับผมตรงนี้นะครับเขาจะมีบอกอยู่ครับผมว่าไอตัวนักตีบวกหรือ NPC ที่เราชอบไปรีไฟกันเนี่ยตกอยู่ในความคลุ้มคลั่งครับเอาชนะไอ้ NPC ตัวนี้นะครับเพื่อรับรางวัลมากมายครับซึ่ง NPC ตัวนี้นะครับจะออกตอนเที่ยงนะครับบ่าย 2 6โมงเย็นนะครับ2ทุ่มแล้วก็4ทุ่มนั่นเองครับผมทั้งหมด5เวลาด้วยกันนะครับผม จะปรากฏกายขึ้นครั้งละ1ชั่วโมงนะครับก็หมายความว่าเที่ยงถึงบ่ายโมง2โมงถึง3โมงเงี้ยครับผม เมื่อทำการสังหารเจ้าตัวโฮเกรเฮนตัวนี้ไปแล้วนะครับ5นาทีนะครับเขาจะปรากฏกายอีกครั้งหนึ่งนะครับในแต่ละวันเนี่ยสามารถเข้าร่วมได้สูงสุดไม่เกิน3ครั้งนั่นเองครับ ข้อที่3นะครับเขาบอกว่าในช่วงที่1นะครับจะอยู่ในระหว่างวันที่13ถึง16เนี่ยจะมีเจ้าตัวโฮเกรเฮนเนี่ยที่คลุ้มคลั่งปรากฏขึ้นนะครับแต่ว่าช่วงที่2เนี่ยจะเป็นช่วงวันที่17ถึง21พฤศจิกายนเนี่ยจะมีเจ้าตัวนี้นะครับที่แข็งแกร่งและชั่วร้ายปรากฏขึ้นนะครับรีบจัดการกับเขานะครับเรียกสติเขากลับมานะครับก็จะมีเป็น2ช่วงนะอาจจะเป็นแบบว่าตัวคนละแบบกันนะครับแล้วก็ข้อที่4นะครับผมหลังจากที่ไอตัว NPC ตัวนี้มันพ่ายแพ้นะครับก็จะมีการแยกร่างออกมานะครับโดยจะมีระยะเวลา2นาทีนะครับเมื่อเอาชนะร่างโคลนของตัวโฮเกรเฮนได้ก็จะได้รับรางวัลมากมายนะครับให้เพื่อนๆนึกถึงกิจกรรมตอนที่ไปตีกระต่ายกันนะครับจำได้ที่มันจะแบบว่ามีกระต่ายตัวใหญ่แล้วก็มีกระต่ายตัวเล็กออกมาจากโพรงอะไรพวกนั้นนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนั้นเลยนะครับเดี๋ยวตอน stream เนี่ยผมจะพาเพื่อนไปเล่นพร้อมๆกันด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ถือว่ามาเป็นการแจ้งเตือนสำหรับคนที่เฮ้ยต้องเตรียมตัวก่อนเที่ยงอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับรอบนี้เนี่ยเขาก็จะมีตรงนี้บอกครับผมเป็นจำนวนที่ได้รับในวันนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีกล่องนะครับจะเป็นตัว Redemption Reward นะครับสามารถรับได้3กล่องนะครับก็จะได้เป็นพวกไอเทมพัฒนาหรือว่าเป็น diamond ต่างๆนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับผมของรางวัลกิจกรรมนะครับอันนี้ก็คือจะได้รับตัวนี้ก็ต่อเมื่อ มี damage ยิ่งสูงโอกาสยิ่งได้รับก็จะสูงไปด้วยนะครับอันนี้น่าจะเป็นอารมณ์แบบว่ามาเป็นตี้แล้วได้เป็นรางวัล MVP อะไรประมาณนี้ครับและอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นไอตัวผงตัวนี้นะครับผมที่เมื่อเราเข้าร่วมการสังหารแล้วเปิดมาก็จะได้เป็นพวก diamond แล้วก็ zeny แล้วก็ไอเทมพัฒนานะรับได้ทั้งหมด6 ครั้งเลยนะครับก็อย่าลืมมาเข้าร่วมกันด้วยนะเพราะว่าตรงนี้ก็จะมีกล่องเนี่ยฮะที่ได้พวกกันแตกต่างๆนะครับมีพวกตั๋วการ์ดนะครับมีพวกกล่องตีบวกนะครับตั๋วคูปองการ์ดธรรมดานะครับออฟมงออฟแมวนะครับขนนกต่างๆนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วถามว่าเฮ้ยแล้วตอนเที่ยงเนี่ยเราจะต้องไปรอที่ไหนครับนี่ครับกดที่ไปปราบปรามได้เลยครับนี่ฮะมันจะเป็นตัวนี้ครับห้องตีบวกใช่ไหมแล้วก็จะมี warp ซ้ายนะครับผมหลายๆคนเนี่ยเล่นมาตั้งแต่แรกแล้วไม่รู้ว่าไอ้ warp ซ้ายเนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับก็คือเอาไว้เข้ามาเล่นเจ้ากิจกรรมตัวนี้แหละเข้ามาเนี่ยฮะคนก็มารอกันเต็มเลยครับอันนี้ยังไม่เที่ยงนะครับแต่คนมารอกันแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผมที่เข้ามานะครับในรอบนี้นะต้องรอตอนเที่ยงแล้วก็เข้ามานัวกันในห้องนี้ได้เลยนะครับผมอีกหนึ่งกิจกรรมที่เข้ามาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าเพิ่งเล่นได้วันนี้เนี่ยก็คือเจ้าตัว Super Extreme Challenge นั่นเองเนาะอันนี้ทุกคนก็น่าจะเคยเล่นไปแล้วนะครับการลง EC เนี่ยมันก็จะมีการคูณของให้มีการเพิ่มกล่องให้ต่างๆนั่นเองครับแนะนำนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับพยายามจับคู่ข้ามเซิร์ฟไปลงตัว4ดาวให้ได้นะครับเพราะว่าตัว4ดาวเนี่ยรู้สึกว่าจะได้จำนวนกล่องที่มากกว่าด้วยนะครับผมพอได้กล่องที่มากกว่าคุณก็มีโอกาสที่จะได้ลุ้นเจ้าตัวผงตัวนี้ที่มากกว่าไปทำรูปปั้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้พยายามลงระดับสูงที่สุดให้ได้นะครับแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็อาจจะต้องลดระดับลงมานะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้าตัวกิจกรรม h o k r e h e n Redemption นะครับเป็นกิจกรรมที่มาก่อนอัปเดตใหญ่นะครับวันที่ 15เนี่ยเดี๋ยวจะมีการอัปเดตใหญ่เนาะน่าจะมีทั้งเรื่องชุดแฟชั่นในอนาคตที่กำลังจะมานะครับแล้วก็ระบบต่างๆ dungeon ต่างๆที่เขาเคย spoil ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองครับส่วน class 3จะมาด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันครับผมว่าจะมาด้วยจริงหรือเปล่านะครับผมโอเคครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับเป็นการแจ้งเตือนกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง junqko ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมกิจกรรมเดี๋ยวเรามาเล่นพร้อมกันใน stream ครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ